สิบ่ได้เป็นคู่
โอ้ย มันก็ซื้อโครงนงปานนี้แหละเนาะ เจ้าเสมอ
ซื้อโครงนงบ่ ปานนี้เนาะ โครงนง
โครงนงปานนี้แหละ ตาเอ้ย
เป็นซิปไปใส่เบิดเนาะ ตะปูออกก่อนแหละ เบิ่งๆ เนาะ
ยัง
โอ้
เฮ้ย ไปไหน ไปทำการบ้าน
ครับคลิปนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนขึ้นโครงสร้างกันนะครับ หลังจากขึ้นโครงสร้างแล้วก็สิได้ มุงหลังคาต่อไปนะครับ แต่ว่า ให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งก็เป็นการมุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เนื่องจาก เราบ่สามารถถ่ายทำได้เนื่องจากแบตเตอรี่หมดนะครับเนาะก็ต้องขออภัยกันแล้วกัน เป็นว่างานโรงงานเหล็กผสมไม้ของ Plapak โซลาร์เซลล์เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยจังใดก็ต้อง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปของเราด้วยดีตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ